มังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร พร้อมด้วยจตุปัจจัย ทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ เมื่อพระสงฆ์รับแล้ว
วันนี้มา อวยพร ให้นโมฟาร์ม อาจารย์โด่ง มีกิจการรุ่งเรือง ค้าขายร่ำรวย ลูกค้าเยอะๆ แล้วก็ ทำอะไรก็เฮงๆค่ะ
ให้ เปิดร้านวันนี้ก็ให้เจริญก้าวหน้า ของน้องเอและโด่ง จงมีแต่ความสุข ความเจริญ กิจการรุ่งเรืองตลอดไป
ขอให้นโมฟาร์มเฮงๆ ปังๆ ลูกค้าเยอะๆ ค่ะ
เฮงๆรวยๆนะคะนโมฟาร์ม กิจการเจริญรุ่งเรืองค่ะ
ขอให้มีลูกค้าเยอะนะคะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรง มีอายุมั่นขวัญยืน
ขอให้ร้านอาจารย์โด่งเฮงๆรวยๆครับผม
กาแฟอร่อยค่ะ แล้วก็สถานที่ก็โอเค เจ้าของร้านก็ ดีมาก อัธยาศัยดีมากค่ะ
ขอให้กิจการนโมฟาร์มเจริญรุ่งเรืองขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผม ขอให้มีลูกค้าเข้าทุกวันทุกวันนะครับ
ครับผมสวัสดีครับวันนี้ก็มางานเนื่องในอะไรนะ ทำบุญร้านนโมฟาร์มนะครับก็ขอให้กิจการรุ่งเรืองเฮงๆปังๆครับสุดปังเลยครับ